แบบนั้น มีคิดที่จะสร้างบารมี นี่เรื่องของเรื่อง พอหลวงปู่บวชมาเพื่อทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่ให้มีบุญและมีบาปในจิตในใจดวงนี้ นั่นแหละ จะละบุญละบาปทำลายบุญทำลายบาปอย่างสิ้นเชิง จะไม่ไม่เอาเชื้อบุญและเชื้อบาปกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่นแหละโค่นมันให้ได้ ติดชั่วก็ไม่ให้ติดติดดีก็ไม่ให้ติด เห็นไหม ในความบาปความหาญของหลวงปู่จะเป็นอย่างนั้น ฟากเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงกวจักรวาลมาลังไว้ถ้าหลวงปู่จะไปไหน ไม่มีทางที่จะลังหลวงปู่อยู่ แต่จะไปนั่นก็หลวงปู่ต้องไปตามธรรมตามวินัย ผู้ที่จะลังหลวงปู่อยู่ได้ก็คือธรรมก็คือวินัยก็คือพุทธเจ้าเท่านั้นเอง นั่นมันเป็นอย่างนั้น ใจต้องอายต้องหาขนาดนั้น เดี๋ยวเราไม่ได้เจอพ่อแม่ครูอาจารย์ดีเรื่องของเรื่องมัน เราก็เลยตกเรื่องเหตุเรียกร้องของเรา สู้เพื่อ ตัวเอง ไม่ได้สู้เพื่อคนอื่น จริงๆอัตโนนาโถตัวแรงเป็นที่พึ่งของตนนี่เราเป็นอย่างนั้น อย่างเรื่องพระวินัยเราจึงไม่สามารถที่จะ ให้ละหลวมได้เหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ ไม่สามารถที่ทำได้ หมู่คณะครูบาอาจารย์จะทำก็ทำไปก็ไม่ได้ว่าอะไร พอความเคารพมันยังไม่ได้สุดโต่งมันก็ยากอยู่นะ ถ้าเคารพในพระพุทธเจ้าสุดโต่งจริงๆนี่ ไม่มีคำว่ากล้า ละเมิดสิกขาบทหรือศีลแม้แต่เล็กๆน้อยๆเคารพนี่ พอความเคารพมันเกิดอย่างความศรัทธามันเกิดเป็นอย่างนั้น ไม่ได้มีที่บอกว่าละหลวมใดๆ ที่จะส่งผลออกมาที่จะ ทำให้ศาสนาเสื่อม ไม่มี มันก็ผู้เป็นบิดาพุทธเจ้าคอยจ้องมองด้วยสายตาด้วยพระเนตรที่บริสุทธิ์ อันนี้ผิดนะลูกอย่าทำอันนี้ผิดนะลูกทำเห็นไหมล่ะ อีพวกเรามันบวชมาเนี่ยมันบวชมาเพื่ออะไรนั่น ลงนั้นเลยเรานี่นะ เอาความเคารพศรัทธาความเชื่อของเราเสร็จไม่มี นะบวชมาเพื่อเลี้ยงชีพแค่นั้นเลย หรือบวชมาเพื่อวางก้างว่าตัวเป็นผู้พิเศษอย่างนั้นเลย เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ นั่นใครเป็นผู้พิเศษเนี่ย โน่นจิตอรหันต์นั่นเป็นผู้พิเศษ ร่างกายนี้เป็นพระอรหันต์เลยนะ ร่างกายนี้ก็สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นฉันจึงอยู่ให้ตามอยู่ธรรมชาติ เปรียบตัวเองเหมือนพระคิริวนะพระพุทธเจ้านี่ก็น่าโดนด่ากี่วันนะพระพุทธองค์ยังทรงเฉย ดูวันที่แสดงยมกปฏิหาร เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์ จะเป็นผู้ออกหน้าออกตา ช่วยเหลือพระพุทธเจ้า ทำลายลัทธิอื่นศาสนาอื่น พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเรามีผู้ช่วยแล้วนะเห็นไหมล่ะ พระองค์ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอยู่ในโลกมนุษย์ ดูที่พระเมตตาครอบไปหมด เราเห็นพระเจ้าละโน่น มหาวิทยาสกะ เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลโน่นเป็น ผู้ช่วยพุทธเจ้า ไม่ต้องการที่จะให้มาทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างราชามหากษัตริย์และทางด้านพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่มีต่างลัทธิต่างศาสนา หรือที่พระเมตตาครอบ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 ไปหมดนั่น ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยพวกกายหยาบ ว่าเอาพวกกายทิพย์ เอาท้าวมหาพรหมเอาท้าวจักกะท้าวจตุมหาราชทั้งสี่และเทวดาเป็นผู้ดูแล ในวันแสดงยมกปาฏิหาริย์นั่น ไอ้ของพวกเรานี่ยังดูแลตัวเองไม่ได้ นี่เหมือนพระไหมล่ะเหมือนสมณะไหมล่ะ ใครจะมาบวชนี่เราก็ถามลูกก่อนนั่นที่เป็นพวกกายทิพย์ก่อนประชุมพวกกายทิพย์ก่อนว่าไง สมควรไหม ถ้าพวกกายทิพย์บอกว่าไม่สมควรนะหลวงปู่ ต่อไปจะเป็นอย่างนี้นี้เราก็ฟัง สมัยก่อนนี้เราไม่เชื่อใครนะ เราไม่ได้เชื่อพวกเทวดาพวกนี้ แต่มันหลายเรื่องหลายราวที่มันเกิดขึ้น เป็นที่แน่ใจตายใจว่าคำพูดเนี่ย ย่อมที่จะเกิดเหตุขึ้นในภายภาคหน้าต่อไป เราจึงฟังหูไว้หู เหมือนพระพุทธเจ้า สดับ ฟัง ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ท้าวสักกะ ท้าวมหาพรหม สดับรับฟังยอมรับ เวสสุวรรณที่นำบทบาทพระคาถา วิปสิทธิ์เอเตจันเยนะโมเม มาให้กับพวกเราชาวพุทธเป็นผู้สวด ท่องบนสาธยาย เห็นไหมล่ะ เทวดามาพูดในบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเป็นสัมมาทิฏฐิพระองค์ก็ยอมรับ เห็นไหมผู้ที่เชื่อถือได้ก็ยอมรับยอมรับ ไม่ใช่ว่าจะยอมรับไปหมดยอมรับไปหมดหรือว่าค้านไปหมด ในบางครั้งก็พลาด มันไม่ธรรมดาเพราะกฎแต่พระไตรลักษณ์ญาณใช่ไหมล่ะ เราดูศึกษาดูในช่วงสมัยพุทธกาล พระองค์ทราบนะไม่ใช่ว่าไม่ทราบ แต่เพื่อแสดงให้เห็นถึงสมัยปัจจุบันนี้ในภายภาคหน้าที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปฏิภาณ พระสงฆ์สาวกทั้งหลายการที่จะทราบสาเหตุเรื่องของพวกนี้มันไม่ได้สุดโต่งเหมือนพระพุทธเจ้านะ วิบากกรรมเป็นตัวส่งผลตอนนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถสอนมนุษย์สอนเทวดา สอนพรหมได้ทั้งหมด ในแต่ที่ของพระองค์นี่หมายถึงที่เป็นพระนี่ พระองค์ก็ไม่ได้สามารถสอนได้หมดเมื่อเทวทัตอย่างนั้น พระองค์ก็สอนไม่ได้ เหมือนที่ พวกพระที่หนีตามพระเทวทัตพระองค์ก็สอนไม่ได้ นั่นน่ะตัดเกพระโมคคัลลาสารีบุตรไปสอน เพราะไม่ใช่วิสัยเอ้ยไม่ใช่สิทธิ์ของพระองค์นะ เป็นวิสัยของครูบาอาจารย์ที่จะสอนลูกศิษย์ คือพระสารีบุตรและโมคคัลลา มันพร้อมอย่างนั้นนะลูกนะ อย่างนั้นเทวดาพูดเราก็ฟัง มนุษย์พูดเราก็ฟัง คนนี้มาจับสอนเราก็ฟังเทวดามาจับสอนเราก็ฟัง ฟังแล้วเราก็วางปั๊บ แต่เราก็จำนั้นไว้ คอยดูว่าภายภาคหน้าต่อไปจะเป็นยังไง คนนี้เป็นอย่างนี้พระรูปนี้เป็นอย่างนี้พระรูปนี้เป็นอย่างนี้ มันก็ส่งผลจนได้นะ แต่ละรูปแต่ละรูปที่ พวกกายที่พูดให้ฟัง เราก็ฟังฟังฟังเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงก็เห็นดีอยู่ ไม่กี่ปีเริ่มมีปัญหาแล้ว นั่นโอ้มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเพราะเรามันจริงจังหน่อยไงนิสัยเราเนี่ยไม่ใช่ไม่มันไม่ได้เหมือนหมู่ มัน มันยัง ไอ้เป็น ภาวะพะวงยังเป็นอันนี้อยู่แล้วจะตัดสินใจบวชบวชทำไม ใช่ไหมล่ะ เขาตั้งใจบวชแล้ว เออก็บวชว่าเออผมจะบวช พักร้อนเออบวชแล้วเออก็พูดแล้วก็เจตนานั้นมันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เสียบวชเพราะมรรคผล เพื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความศรัทธานี่ที่มันหายาก